สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนนะคะ ทุกคนอย่าแปลกใจนะคะว่าเอ้ยทำไมแม่หมอมาช่วงนี้นะคะ อ่า แม่หมอจะเริ่มทำไพ่แห่งความรักนะคะ ให้กับทุกคนช่วงนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเอ้ยบางคนก็อยากรู้ว่าเอ้ยความรักเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ตอนเช้าเราก็จะเป็นแบบแรนดอมเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างงี้ความรักด้วย แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นความรักแบบเต็มๆเลยนะคะ เราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่า ใครนะตอนนี้กำลังเฝ้าคิดถึงคุณอยู่ใครนะตอนนี้กำลังเฝ้าคิดถึงคุณอยู่ นั่นเองนะคะ ทุกคนในร้ายมีดี ในดีมีร้าย หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ความรักคือสวยงามนะคะ ทุกความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ วิชาความรักมีให้เราเรียนในทุกๆวันนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะนะคะ มีใครคนหนึ่งเขากำลังเฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะคะ ใครคนนั้นคือใครนะคะ มาค่ะนะคะ ใครนะกำลังเฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นใคร เขาเป็นอดีตคู่รักเก่าหรือว่าใครกำลังเฝ้ามองและติดตามคุณคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ มาดูค่ะ ทุกคนนะคะนะคะเขาโหนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเฝ้ารอคอยคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะเขาเฝ้ารอคอยคุณอยู่นะคะ เป็นผู้ชายรูปหล่อ นิสัยดี เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณกำลังคิดถึงคนรักเก่าของคุณ นั่นเองนะคะ ถ้าคนมีคู่รักนะคะ ตอนนี้คุณกำคุณผู้ชาย คุณผู้ชายคุณกำลังนะคะ มองดูภรรยาคุณบางทีนะคะ คุณเป็นคนใจร้อน แล้วก็คุณไม่ได้แบบว่าฟังเสียงภรรยาคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ภรรยาของคุณเป็นคนสวยสดงดงามนะคะ เป็นคนที่พร้อมจะเป็นแม่ของลูกนั่นเองนะคะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ มีใครคนหนึ่งคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ Ace of Ace of Wands นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีความสุขในการทำงาน ช่วงนี้คุณเติมเต็มให้ตัวเอง มีความสวยความพาว มีความสุขในการทำงาน และมีความสุขนะคะ ในตัวตนของคุณ คุณไม่ได้ยึดติดว่าเฮ้ยนะคะ คุณไม่คิดถึงก็คิดถึงแหละ แต่คุณไม่แบบถึงกับขนาด โอ๊ยโวยวายคิดถึงจังเลย อยากไปหาจังเลยไม่นะคะ คุณทำตัวสวยๆไว้ นั่นเองแล้วสิ่งดีๆนะคะ จะเข้ามาคุณเป็นคน ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนมีความเซ็กซี่ มีความพาว มีความเซ็ก มีความ sex appeal ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะ Knight of Cups นะคะนะคะ จะมีผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเราพูดถึงผู้หญิงก่อนนะ จะมีผู้ชายนะคะ รุ่นน้องมาฝึกงานหรือเปล่าคะ <laughs> มาแอบชอบคุณนะคะ บางคนจะพบรักในที่ทำงาน นั่นเองนะคะ บางคนนะ จะพบรักในที่ทำงานเป็นรักต่างวัยนะคะ ถ้าคุณผู้ชายเราบอกเลยว่าจะมีผู้หญิงสาวสวยมาหว่านเสน่ห์ให้กับคุณนะคะ โปรดจงระวังนะคะ ทุกคน สิ่งใหม่ๆ จะมีคนมามอบความรักครั้งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย สิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ คุณพร้อมที่จะเริ่มรักครั้งใหม่แล้วนั่นเอง The Star ค่ะ คุณพร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่นะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วชีวิตของคุณนะคะ จะมีความอบอุ่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ชีวิตใหม่นะคะ ของพวกคุณนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ Three of Pentacles นะคะ Three of Pentacles นะคะ การมีหุ้นส่วนบางคนอาจจะมีนะคะ มีเงินมีทองเข้ามา แล้วชีวิตใหม่ของคุณนะคะ การที่คุณจะได้เจอใครสักคนจะมีคนแนะนำนะคะ จะมีคนแนะนำให้บางคนนะ มีเฮ้ยลองคบกับคนนี้ดูสิ เพื่อนบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนแนะนำให้คุณได้รู้จักนะคะ กันนั่นเองนะคะ ความรักใหม่ๆนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่หน้า ก็คือคนที่ยังไม่เคยเจอหน้าคุณแหละ แต่ว่าเขาฟังจากคำบอกเล่าของคนอื่นว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีนะ เป็นคนดีนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากมาเจอคุณเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ถึงช่วงเวลานั่นเองนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ The Devil อาจจะเป็นคนที่เลิกรักกันไปแล้ว แต่ว่าเขายังคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ บางคนนะ อาจจะเป็นคนที่นะคะ แต่ลืมกันไม่ลง นั่นเองนะคะ ยังเฝ้าพะวงหาเจ้านั่นเองนะคะ ณแก้วตา แล้วทุกคน Six of Cups นะคะ ความรักจะเกิดขึ้นแน่นอน ความรักครั้งนี้เราบอกเลยว่า ถ้าจะ return ก็ได้ ถ้าคนคนรักเก่าจะมา return คุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเขายังคิดคุณถึงคุณอยู่ แต่ถ้าคุณจะเอาคนรักใหม่ เราบอกว่าเลยว่าเป็นรักข้ามรุ่นนะคะ อายุอาจจะห่างกัน นั่นเองค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณจะมีความสุขแบบฉ่ำๆเลยค่ะนะคะ อาจจะเป็นรักครั้งเก่าก็ได้ อาจจะเป็นรักครั้งใหม่แต่เกิดรักแน่นอนค่ะนะคะแปลได้เพราะว่าเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่า The Star และเป็นรักครั้งเก่าที่จะมายูเทิร์นคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ Temperance คุณคุณคิดอยู่ว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณกำลังคิดถึงความรักเก่าของคุณ คนรักเก่าของคุณ ว่าคุณจะนะคะ จะกลับไปหาเขาหรือเปล่า คุณกำลังคิดชั่งใจอยู่นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณกำลังไต่ตอง เอ้ย ถ้ากลับผลดีผลเสีย นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายล่ะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเขาคิดยังไงคะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนนะคะ ผู้ชายเขาคิดว่าผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลยว่า คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นนะเขามีตัวเลือกมากนะคะ แน่นอนผู้หญิงคนนี้เขามีเสน่ห์นะคะ คุณผู้หญิงคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเร่าร้อนในตัวนะคะ ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะ ใครก็หลงคุณ ใครก็ชอบคุณ คุณมีความ sex appeal อยู่ในตัว คุณผู้ชายนั่นแหละที่จะต้องมาห่วงคุณนะคะ คนที่เป็นแม่บ้านหรือว่ามีคู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงนะคะ นะคะ คุณมีเสน่ห์เหลือล้นเลยค่ะนะคะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน Congratulation ทุกคน มีคนอยากจะ return กับคุณแล้วอยากแต่งงานกับคุณ นั่นเองค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่คนรักเก่า เราบอกเลยว่านะคะ คนรักใหม่นี่เขาคิดถึงอนาคตอยากจะแต่งงานกับคุณด้วยซ้ำเขาอยากมีความสุขอยากเติมเต็มความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะมีคนมาอุปถัมภ์เป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะ บางทีนะคะ ขออนุญาตพูดนะคะ คุณอาจจะโดนแบบ เอ่อ แบบมีคน support คุณอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่มา support นั่นเองนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นครอบครัวนะ เราบอกเลยว่าเหมือนฮันนีมูนเหมือน เหมือน เหมือนแต่งงานรอบสองอะค่ะทุกคน แต่งงานวันละหลายรอบอะค่ะทุกคน <laughs> แล้วไงต่อคะ Seven นะคะ โอเคนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณมีการเจรจา มีการพูดคุย ถ้าเป็นรักครั้งเก่านะคะ มีการพูดคุย มีการเจรจากันมาแล้วและครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ลงตัว และนะคะ มีคนนะคะ มาขอความรักกับคุณ คุณชั่งใจดูก่อนว่า คุณจะเลือกรักเขาไหม คุณจะเลิกกับเขา หรือว่าคุณจะเลือกคนใหม่ นั่นเองนะคะ มีทางเลือกให้คุณนะคะ ทางเลือกที่คุณเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ มีคนเข้ามาหาคุณทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะวางอนาคตไว้กับเขา แต่ว่าคุณก็กลัวเจ็บอยู่นั่นเองนะคะ และเราบอกเลยว่าโอกาสครั้งนี้คุณเป็นคนเลือกไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองค่ะ ทุกคน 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 เราบอกเลยว่า คนที่ผู้หญิง เราพูดถึงผู้หญิงก่อนนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณ โคตรรวยเลย โคตรรวย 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 King of Pentacles นะคะ โคตรรวยแล้วไม่ดี ดีไม่ดีคืออะไร คนที่คิดคิดถึงของคุณ เป็นคู่ soulmate เป็นคู่รัก เป็นคนต่างชาตินะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่า เป็นคนต่างชาติ และเป็นคนโคตรรวยแล้วเขานะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เขารวยโคตรโคตรรวยเหลือๆรวยล้นๆมาก แล้วเขาไม่เคยสนใจผู้หญิง เขาสนใจแต่เงิน เขาไม่ใช่ว่าไม่สนใจผู้หญิงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หาเงินเก่งแต่แต่แต่ไม่เก่งเรื่องความรัก ไม่เชี่ยวชาญด้านความรัก แต่คุณผู้หญิงคุณจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญความรัก มีมีมีเสน่ห์มีความพาว มีเล่ห์เหลี่ยมในตัว นั่นเองนะคะ แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอคนรักชาวต่างชาตินะคะ เจอคนละผู้ชายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ชีวิตคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน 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 The Emperor นะคะ เราบอกเลยเป็นชาวต่างชาติค่ะ มันออกมาแล้วค่ะ ตอนแรกเราไม่แน่ใจ จะเป็นคนชาวแดนไกลก็ได้นะคะ หรือว่าชาวต่างชาติ แต่ที่ที่แน่ รวย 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 ใครเจอคลิปนี้คือคนชาวต่างชาติ ถ้าเปรียบเทียบรวยมากก็คือ มกุฎราช มกุฎราชกุมารดูไบเลย เออ แบบนั้นเลย ชีคเลย เป็นชีคเลยแบบนี้นะคะ ทุกคน รวย รวยเหลือๆ รวยล้นล้นแบบนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนับจากนี้ ชีวิตคุณ ถ้าคุณได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนมี มี มีแบบไฟฟ้าช็อตที่ในหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเตรียมตัวได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นแม่ของลูกคุณ และจะนำพาความสุขมาให้คุณ และเงินก็จะเข้ามา Lucky in Love and Lucky in Game นั่นเองนะคะทุกคน นะคะ นะคะ คนแดนไกลที่ด้ายแดงผูกเชื่อมจิตกับคุณ เขากำลังมาหาคุณค่ะ ทุกคน คนที่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร บางคนรู้นะคะ อาจจะเป็นรักเก่าของคุณ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกนะ เราไม่เจาะจงว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกนะคะ ทุกคน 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 เป็นคู่ soulmate เป็นคู่ soulmate คู่ destiny ยังไงก็ได้แต่งงาน รวย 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 The Lover มาขนาดนี้ ทุกคน ทุกคน The Lover มาขนาดนี้ ไม่รักได้ไงไหว ทุกคน เนี่ยค่ะ ภาพอาจจะแบบ โอ้โห จิ้นมากเลยทุกคน มันจิ้นมากเลย The Lover ความรัก นี่คือความรักเขาเฝ้าหาคุณ และเขาโชคชะตาจะเหวี่ยงคนนี้มาให้คุณได้เจอเร็วๆนี้ ใครที่เป็นคนโสดนะ เราบอกเลยว่า โห ถ้าเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลยว่าคุณเจอผู้หญิงที่สวย สวยเลยแหละ สวยนะคะ อายุอ่อนกว่าคุณ สวยมาก สวยเลยเป็น เดอะสตาร์ค่ะ คำว่าเดอะสตาร์ก็คือเป็นเหมือน ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นดาราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสวยจริงนะคะ ทุกคนนะคะ การจบการพังทลาย The Tower สิ่งต่างๆ บาง ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณอาจจะเคยเจอมีผ่านอะไรมาบ้างแล้ว ผู้หญิงเหมือนกันนะคะ แต่นะคะ ผู้คุณผู้หญิงที่คุณผู้หญิงที่โสดนะ คุณผู้หญิงที่โสดนะคะ ผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะเพิ่งจบจากอะไรมา นั่นเองนะคะ ผู้ชายเหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักบางทีนะคะ มันก็ถึงวาระที่มันสิ้นสุดอาจจะไม่ใช่คู่กัน นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ คุณไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ Knight of Pentacles นะคะ การการงานการเงินจะนำถ้าคุณได้ทำธุรกิจด้านนะคะ ด้านการเทรดด้านอสังหาริมทรัพย์ จะพาให้คุณได้มาเจอกัน หรือคุณไปท่องเที่ยวแล้วบังเอิญไปเจอกัน ซึ่งคุณก็ไม่รู้หรอกว่าคนนั้นนะคือคู่ของคุณ คือคู่โซเมทของคุณ นั่นเองการท่องเที่ยวจะการที่คุณได้ไปอะไรที่ไม่ได้อยู่กับที่อะค่ะ มันจะนำพาให้คุณได้เจอกับเขา นั่นเอง หรือว่าได้เจอกันที่อะไรคะ ใต้ประภาคารแห่งนี้ก็ได้นะคะ หอดีไอเฟล สมมุตินะ สมมุตินะ ทุกคน ทุกคน นะคะ นะคะ Queen of Pentacles รวย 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 ทุกคน เราบอกเลยว่า ถ้าคุณได้เจอกันนะคะ คุณได้เจอกัน ชีวิตของคุณ โอ้โห ชาตินี้ นี่คือคู่กัน Queen of Pentacles และ King of Pentacles นะคะ ชีวิตคุณ ชีวิตคู่คุณ นับจากนี้ถ้าใครนะคะ มีปัญหากันนะคะ นับจากนี้จะไม่มีปัญหาอีกแล้ว มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ คนที่อยู่แดนไกล คนที่มั่งคั่งร่ำรวยกว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วถ้ามาเจอกัน คุณได้แต่งงานแน่นอนนะคะ คุณได้แต่งงานและเตรียมตัวมีน้องได้เลย ชีวิตของคุณจะเป็นเหมือนซินเดอเรลล่า นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายชีวิตของคุณจะเหมือนเจ้าชายคนหนึ่งเลย มีแต่รวยกับรวย ถ้าใครมีคู่แล้วยิ่งรวย ยิ่งรวย ยิ่งรวย ดีไม่ดีกำลังมีน้องด้วยซ้ำนะคะทุกคน โคตรดีเลย รวยคุณเป็นคู่ soulmate กว่าคุณจะหากันจนเจอนะคะ อย่าทิ้งนะคะ กว่าคุณจะหากันจนเจออย่างนี้ อย่าทิ้ง อย่าคิดว่า เอ้ย ฉันอกหักมาแล้วครั้งหนึ่ง ฉัน ไม่อยากมีแล้ว แต่นั่นคืออดีตนะคะ อดีตทิ้งไป อย่าเก็บมันมาใส่ใจ นั่นเองนะคะทุกคน และนี่คือไพ่ที่ดีสุดๆแห่งความรักนะคะ ใครคนนั้นกำลังคิดถึงคุณ และเขากำลังจะนะคะ เชื่อมต่อมาหาคุณ นั่นเองนะคะ บางคนจะได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ เพราะมันได้เจอกันโดยบังเอิญ นั่นเองนะคะ จะมีการเจอกันโดยบังเอิญ แต่ถ้าเป็นรักยูเทิร์นเก่านะคะ ก็ ถ้าเป็นเราเราเราเลือกของใหม่ดีกว่านะ ถ้าของเก่ามันก็คือบทเรียนเดิมๆ มันก็อ่านซ้ำบทเดิมอยู่ดี เขาก็เป็นนิสัยแบบเดิมอยู่ดี เพราะฉะนั้นเลือกบทเรียนใหม่ เลือกตำราเล่มใหม่ ที่มันจะทำให้คุณหัวใจสุขจิตพองโต นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ